เคยคิดไหมว่าในโลกปี 2026 ที่เทคโนโลยี AI หมุนไปไวพอๆกับกระแสเงินดิจิทัล และในวันที่ความผันผวนทางเศรษฐกิจกลายเป็นเรื่องปกติใหม่ หรือ New Normal หากคุณลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงเสาหลักที่ค้ำจุนระบบทุนนิยมโลกไว้ไม่ให้พังทลายลงมา ชื่อที่คุณจะเห็นเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ธนาคารกลางของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มันคือสถาบันการเงินเอกชนที่มีอิทธิพลครอบคลุมไปทั่วทุกตารางนิ้วของโลก ที่ชื่อว่า JPMorgan Chase & Co ครับ เราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ในปี 2026 JPMorgan ได้กลายร่างเป็นระบบปฏิบัติการทางการเงินของมวลมนุษยชาติอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยยอดการประมวลผลเงินไหลผ่านระบบกว่า 10 ล้านล้านดอลลาร์ในทุกๆวัน ซึ่งมากกว่ามูลค่าเศรษฐกิจของหลายทวีปรวมกันเสียอีก อะไรคือความลับที่ทำให้องค์กรอายุกว่า 200 ปีแห่งนี้ ยังคงครองตำแหน่งราชาแห่ง Wall Street ได้อย่างเหนียวแน่น เราจะย้อนไปดูรากฐานความดุดันจากยุคของ JPMorgan ชายผู้ที่เคยกู้ชาติด้วยตัวคนเดียวในห้องสมุดส่วนตัว มาจนถึงรัชสมัยของเจมี่ ไดมอนด์ กัปตันเรือผู้สร้างปรัชญา Fortress Balance Sheet ที่เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสในการกลืนกินคู่แข่งมานับครั้งไม่ถ้วน และที่พลาดไม่ได้คือการเจาะลึกสมรภูมิใหม่ในปี 2026 เมื่อธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดต้องมาเจอกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดอย่าง Index GPT และการวางหมากเพื่อส่งต่ออำนาจในวันที่ราชากำลังจะวางมือ เตรียมตัวพบกับบทวิเคราะห์ที่ลึกที่สุด คมที่สุด และครบเครื่องที่สุดของอาณาจักรล้านล้านดอลลาร์แห่งนี้ นี่คือมหากาพย์ของ JPMorgan Chase ป้อมปราการแห่งอำนาจและการเงินโลก เริ่มต้น ณ บัดนี้ครับ นี่คือบทวิเคราะห์เจาะลึกมหากาพย์ของ JPMorgan Chase & Co หรือ JPM ในปี 2026 ซึ่งปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงแค่ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา แต่คือระบบปฏิบัติการทางการเงินของโลกที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เนื้อหาชุดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อบทความวิเคราะห์ระดับพรีเมียม โดยมีความยาวและรายละเอียดที่ครอบคลุมทุกมิติของอาณาจักรแห่งนี้ครับ
JPMorgan Chase ป้อมปราการล้านล้านดอลลาร์ และมหาอำนาจการเงินโลกปี 2026 จากตำนานกู้ชาติของ JPMorgan สู่ยุคสมัยแห่ง AI และความเป็นผู้นำของเจมี่ ไดมอนด์ 1. รากฐานจากผู้ช่วยชีวิต The Legacy of JP Morgan ชายผู้หยุดวิกฤตปี 1907 ประวัติศาสตร์ของ JPMorgan ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่มันเริ่มจากบารมีของจอห์น เพียร์พอนต์ มอร์แกน ชายผู้ที่ในปี 1907 เคยเรียกบรรดานายธนาคารมาขังไว้ในห้องสมุดส่วนตัวของเขา เพื่อบีบให้ทุกคนลงขันช่วยกันกู้ระบบเศรษฐกิจสหรัฐ ก่อนที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะถือกำเนิดซะอีก DNA ของความรับผิดชอบต่อระบบ และการเป็นผู้ชนะในยามวิกฤต จึงฝังรากลึกอยู่ในบริษัทนี้มานานกว่าศตวรรษ มหากาพย์การควบรวมกิจการ JPMorgan Chase ที่เราเห็นในปี 2026 คือผลผลิตจากการรวมตัวกันของสถาบันการเงินกว่า 1,000 แห่งตลอดประวัติศาสตร์ โดยมีจุดเปลี่ยนสำคัญคือการควบรวมระหว่าง JPMorgan Co. สายวาณิชธนกิจชั้นสูง กับ Chase Manhattan Bank สายธนาคารพาณิชย์มหาชน ในปี 2000 ทำให้เกิดโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบ ทั้งการระดมทุนในตลาดทุน และการรับฝากเงินจากประชาชนทั่วไป 2. รัชสมัยของเจมี่ ไดมอนด์ กัปตันผู้ไม่เคยแพ้พายุ หาก JPMorgan คือเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจมี่ ไดมอนด์ก็คือกัปตันที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์การเงิน เขาขึ้นดำรงตำแหน่ง CEO ในปี 2006 และพาธนาคารรอดพ้นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 มาได้อย่างสง่างาม และยังช่วยรัฐบาลซื้อกิจการ Bear Stearns และ Washington Mutual ในตอนนั้นด้วย ปรัชญา Fortress Balance Sheet ในปี 2026 ปรัชญานี้ยังคงเป็นหัวใจหลัก ไดมอนด์ย้ำเสมอว่า ธนาคารต้องพร้อมรับพายุที่เลวร้ายที่สุดเสมอ ดังนั้น JPMorgan จึงรักษาระดับเงินกองทุน หรือ CET1 Ratio ไว้สูงกว่าที่กฎหมายกำหนด และมีเงินสดสภาพคล่องล้นมือ สิ่งนี้ทำให้ในยามที่ธนาคารภูมิภาคสั่นคลอนในปี 2023 JPMorgan จึงเป็นเพียงที่เดียวที่หน่วยงานกำกับดูแลไว้ใจ ให้เข้าซื้อกิจการ First Republic Bank เพื่อหยุดยั้งความตื่นตระหนก จดหมายถึงผู้ถือหุ้น คัมภีร์การเงินโลก ทุกต้นปี นักลงทุนและนักการเมืองทั่วโลกต่างรอคอยจดหมายของไดมอนด์ เพราะมันไม่ใช่แค่การรายงานผลประกอบการ แต่เป็นการวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจมหภาค และอนาคตของมวลมนุษยชาติ ซึ่งในปี 2026 เขายังคงเตือนโลกเรื่องความเสี่ยงจากหนี้สาธารณะ และการแบ่งแยกขั้วโลกอย่างตรงไปตรงมา
โครงสร้างธุรกิจ 4 เสาหลัก The 2026 Performance ในปี 2026 JPMorgan Chase แบ่งรายได้ออกเป็น 4 สายหลักที่เกื้อหนุนกันอย่างทรงพลัง 1. Consumer and Community Banking CCB ธนาคารของมหาชน นี่คือขุมพลังที่ทำรายได้เกือบ 42% ของบริษัท ด้วยจำนวนลูกค้ากว่า 80 ล้านคนในสหรัฐ The Chase Mobile ในปี 2026 แอป Chase กลายเป็นซูเปอร์แอปที่ไม่ใช่แค่โอนเงิน แต่รวมถึงการจองตั๋วเครื่องบิน การซื้อประกัน และการวางแผนภาษีผ่าน AI The Apple Card Connection การเข้ารับช่วงต่อพอร์ตโฟลิโอ Apple Card ต่อจาก Goldman Sachs ทำให้ JPMorgan เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใช้ iPhone ทั่วประเทศ 2. Corporate and Investment Bank CIB เจ้าแห่งวาณิชธนกิจ ไม่ว่าจะเป็นการควบรวมกิจการระดับโลก หรือการนำบริษัทเทคโนโลยีเข้าตลาดทุน IPO JPMorgan ยังคงครองอันดับหนึ่งในด้านค่าธรรมเนียมวาณิชธนกิจอย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะในปี 2026 ที่กระแสการควบรวมบริษัท AI เกิดขึ้นทั่วโลก 3. Commercial Banking CB พันธมิตรของภาคธุรกิจ ให้สินเชื่อแก่บริษัทขนาดกลางและใหญ่ รวมถึงโครงการอสังหาริมทรัพย์ และสาธารณูปโภค นี่คือฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจริงของสหรัฐ 4. Asset and Wealth Management AWM ที่ฝากเงินของมหาเศรษฐี ด้วยสินทรัพย์ภายใต้การจัดการ AUM กว่า 5 ล้านล้านดอลลาร์ ในปี 2026 JPMorgan กลายเป็นผู้จัดการความมั่งคั่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก Private Equity และ Private Credit
สงครามเทคโนโลยี 17,000 ล้านดอลลาร์ และยุค AI เต็มตัว สิ่งที่ทำให้ JPMorgan ในปี 2026 ต่างจากธนาคารทั่วไปคือ งบประมาณด้านเทคโนโลยีครับ พวกเขาทุ่มเงินกว่า 1.7 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี มากกว่ากำไรทั้งปีของธนาคารคู่แข่งบางแห่งเสียอีก แล้วเขาใช้ไปกับอะไรบ้างล่ะ เราไปฟังกันครับ 1. Index GPT เมื่อ AI เป็นนักวิเคราะห์ส่วนตัว ในปี 2026 JPMorgan ได้เปิดตัว Index GPT อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLM ที่ถูกฝึกด้วยข้อมูลการเงินเชิงลึกของธนาคารมานับทศวรรษ มันช่วยให้พนักงานสามารถวิเคราะห์งบการเงินที่ซับซ้อนได้ในไม่กี่วินาที และช่วยลูกค้าวางแผนพอร์ตการลงทุนที่แม่นยำระดับรายบุคคล 2. การย้ายสู่คลาวด์ 100% JPMorgan ประสบความสำเร็จในการย้ายฐานข้อมูลมหาศาลขึ้นสู่ระบบ Private Cloud ทำให้การประมวลผลธุรกรรมกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์ต่อวัน เป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัยจากการโจมตีทางไซเบอร์ 5. เจาะลึกตัวเลขทางการเงิน Guidance 2026 ในโลกปี 2026 ตัวเลขของ JPMorgan คือนิยามของคำว่าสัตว์ประหลาดทางการเงิน รายการสำคัญ ประมาณการปี 2026 เทียบกับปี 2025 รายได้ดอกเบี้ยสุทธิ NII ประมาณ 130,000 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 7%ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานประมาณ 150,000 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 10%เน้นลงทุน AI/Tech กำไรสุทธิ NI ประมาณ 57,000 ถึง 60,000 ล้านดอลลาร์ ทรงตัวระดับสูง ROE Return on Equity 18-20%สูงสุดในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ นักวิเคราะห์ในปี 2026 มองว่า แม้ NII จะเริ่มทรงตัวตามทิศทางดอกเบี้ยของเฟด แต่รายได้จากค่าธรรมเนียม Non-Interest Income จากการบริหารความมั่งคั่งและบัตรเครดิตจะเข้ามาเป็นพระเอกแทน
ความเสี่ยงและสิ่งที่ทำให้เจมี่ไดมอนด์นอนไม่หลับ แม้จะดูไร้เทียมทาน แต่ JPMorgan ก็มีโจทย์ยากในปี 2026 1. การสืบทอดตำแหน่ง เจมี่ไดมอนด์มีอายุครบ 70 ปีในเดือนมีนาคม 2026 แม้เขาจะบอกว่ายังมีไฟอยู่ แต่คำถามที่ว่าใครจะมาแทนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ชื่อของมารินเลกและเจนนิเฟอร์ปิปสัก Co-CEOs ของสาย Consumer คือตัวเต็งที่โลกกำลังจับตามอง 2. กฎระเบียบ Basel III Endgame กฎหมายใหม่ที่บังคับให้ธนาคารต้องถือเงินกองทุนมากขึ้น อาจทำให้ความสามารถในการทำกำไรลดลง ซึ่ง JPMorgan กำลังต่อสู้อย่างหนักกับหน่วยงานกำกับดูแลในเรื่องนี้ 3. ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ด้วยฐานธุรกิจที่มีอยู่ทั่วโลก ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐมหาอำนาจจีน หรือในตะวันออกกลาง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพอร์ตสินเชื่อ และธุรกิจวาณิชธนกิจ
บทสรุป มากกว่าแค่ธนาคาร แต่มันคือป้อมปราการแห่งความเชื่อมั่น ในบทส่งท้ายของพอดแคสต์ คุณสามารถสรุปมหากาพย์นี้ได้ว่า JPMorgan Chase ในปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่ที่ฝากเงินครับ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่ค้ำจุนระบบทุนนิยมโลก บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากบริษัทนี้คือ การเตรียมพร้อมในยามที่โลกสงบสุข เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะในยามที่โลกเกิดวิกฤต ด้วยเงินสดล้นมือ เทคโนโลยี AI ที่ล้ำหน้า และผู้นำที่กล้าตัดสินใจ JPMorgan ได้พิสูจน์แล้วว่า ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความมั่นคงที่แท้จริงคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดครับ เกล็ดสำหรับพอดแคสต์ Hooks JPM Edition The 10 Trillion Daily Flow รู้หรือไม่ว่า JPMorgan ประมวลผลเงินไหลผ่านระบบของเขากว่า 10 ล้านล้านดอลลาร์ในทุกๆวัน ซึ่งมากกว่า GDP ของเกือบทุกประเทศในโลก ยกเว้นสหรัฐและจีน The Fortress Metaphor คำว่าป้อมปราการไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรย แต่มันคือระบบที่ทำให้พวกเขายิ่งวิกฤตยิ่งรวย เพราะลูกค้าจะแห่เอาเงินมาฝากในที่ที่ปลอดภัยที่สุดเสมอ
Succession Drama การสืบทอดตำแหน่ง CEO ของ JPMorgan ในปี 2026 ถูกเปรียบเทียบกันว่าเป็น Game of Thrones แห่ง Wall Street ที่จะมีผลต่อทิศทางเศรษฐกิจโลกไปอีก 20 ปี